ภาพสาวเซ็กซี่ในร้านสะดวกซื้อ ท่อนล่างใส่บิกินี่ตัวจิ๋ว ที่แท้คือ นางฟ้าปอร์เช่ กลายเป็นภาพสุดร้อนแรงในโลกออนไลน์ของประเทศไต้หวันในช่วงหลายวันที่ผ่านมา หลังหนุ่มชาวเน็ตคนหนึ่งนำภาพไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook เป็นภาพของสาวเซ็กซี่ สวมหมวกสีขาว แมสสีชมพู อยู่ในชุดเสื้อกล้ามสีขาว ส่วนท่อนล่างเป็นบิกินี่สีดำตัวจิ๋วสะพายกระเป๋าแบรนด์เนม ยืนอยู่ในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง แต่ไม่นานหลังจากที่รูปกลายเป็นกระแส ก็มีคนมาคอมเมนต์เฉลยว่า สาวในภาพจริงๆแล้วคือ วาวาชู เน็ตไอดอลสาวเจ้าของฉายา นางฟ้าปอร์เช่ ซึ่งมีผู้ติดตามใน IG หลายหมื่นคน และเป็นที่รู้จักในหมู่แฟนคลับ จากการโพสต์ภาพไลฟ์สไตล์แซ่บๆ คู่กับรถหรูยี่ห้อปอร์เช่ที่เธอครอบครองอยู่หลายคัน